สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จัดเป็นส้มตำหมูย่างค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ไปจัดการขูดมะละกอก่อนเลยค่ะ พี่กาญจน์เก็บมะละกอมาจากสวน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ขูดเลยค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์มีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูแซ่บๆนะคะ จัดไปเลยค่ะ พี่กาญจน์ขูดมะละกอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่กาญจน์น่ะจะเอาไปแช่ในน้ำแข็งนะคะ เวลาตำเขาจะได้กรอบๆค่ะเพื่อนๆเอาน้ำแข็งใส่กะละมังนะคะ แล้วก็เอา มะละกอแช่ไว้ก่อนเลยค่ะ พักเอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาคั้นมะนาวค่ะ คั้นไว้สัก1ถ้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สำรองไว้ก่อนนะคะ เหลือก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ คั้นมะนาวเสร็จสรรพเรียบร้อยก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็มาหั่นมะเขือเทศต่อเลยค่ะ มะเขือเทศนี่เพื่อนๆจะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาเป็นลูกเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะนะคะ ใส่ถ้วยพักไว้แล้วเราก็ มาหั่นถั่วฝักยาวต่อนะคะ ถั่วฝักยาวเนี่ย เพื่อนๆจะใช้เป็นเด็ดเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการปรุงเลยค่ะ ก็มีนะคะ ถั่วฝักยาวมะละกอมะเขือเทศถั่วลิสงหรือเม็ดมะม่วงนะคะพริกขี้หนูกระเทียมไทยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะนาวคั้นสดแล้วก็หมูย่างแล้วก็กุ้งแห้งนะคะเพื่อนๆนะคะจัดการตำเลยค่ะเอาพริกกระเทียมใส่นะคะชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะพี่กาญจน์ใส่3เม็ดพอ ตำพริกกระเทียมได้ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงตัวอื่นต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บก็เป็นน้ำตาลปี๊บแท้จากแม่กลองเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ผสมน้ำตาลทรายรับรองหอมแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่กุ้งแห้งลงไปตำเลยค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะใส่ไว้สัก2ช้อนโต๊ะหรือประมาณ1ทัพพีก็อีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆตามด้วยน้ำปลานะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ สูตรล้วนๆฝีมือล้วนๆเลยค่ะชูรสไม่ใส่นะคะวันนี้ ถ้าพี่กาญจน์ทำสูตรส้มตำพี่กาญจน์จะไม่ใส่เครื่องปรุงรสที่เป็นชูรสเลยค่ะ รับรองอร่อยแน่ๆเพื่อนๆลองไปทำดูได้เลยค่ะนะคะเรากวนให้น้ำตาลละลายนะคะค่อยๆตำค่ะ ส้มตำนี่บ้านไหนได้ชิมแล้วเนี่ยอร่อยสุดๆเลยค่ะบ้านไหนต้อง ขาดไม่ได้เลยค่ะส้มตำนะคะ บางทีวันหยุดเนี่ยก็ต้องชวนสมาชิกไปทานร้านส้มตำนะคะ อันนี้เราจัดเองที่บ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้พี่การใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อนๆ พอดีมีอยู่ในครัวแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นถั่วลิสงก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย พอตำคลุกเคล้าได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศนี่เราจะตำ แหลกไม่ได้นะคะมันจะดูแล้วไม่น่าทานค่ะเพื่อนๆเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ มะละกอแช่เย็นๆกรอบๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูแซ่บๆนี่ต้องจัดนะคะเพื่อนๆ พี่การเวลาพี่การทำมาต้มส้มตำเนี่ยพี่การจะหนักทางเครื่องค่ะเพื่อนๆค่ะเน้นเครื่องเลยค่ะใส่ไปเยอะๆเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานส่วนหมูย่างเราก็วางไว้ข้างๆนะคะเพื่อนๆ จริง ถ้าเพื่อนๆชอบตำลงไปในส้มตำก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่พี่การจะจัดให้สวยงามก็จะเอาหมูย่างวางไว้ข้างๆนะคะ หมูย่างพี่การก็ย่างหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานนะคะเพื่อนๆ วิธีทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาหมูย่างวางข้างๆนะคะ หมูย่างเนี่ยเวลาหมักก็ใส่สามเกลอนะคะกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะแล้วก็หมัก ค่ะใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หรือเป็นซอส ฝาเขียวก็ได้นะคะน้ำตาลนิดหน่อยหมักไว้สักประมาณ2 ชั่วโมงก็ย่างนะคะอบก็ได้ค่ะนะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำหมูย่างของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ